สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง สุขใจด้วยธรรม เช้านี้เรามาพบกันอีกครั้ง กับหัวข้อธรรมะที่อยากชวนทุกท่านฟัง และรู้สึกไปพร้อมกัน เช้านี้ปล่อยวางแล้วหรือยัง หากใจยังหนัก ยังเหนื่อย ยังคิดไม่หยุด ลองให้เสียงธรรมะนี้ ช่วยให้คุณค่อยๆ วางใจ เบาใจ เปิดรับแสงเช้าใหม่ ด้วยใจที่ไม่ยึดอะไรไว้
ตอนที่ 1 ใจแบกอะไรไว้บ้าง เราตื่นขึ้นมาพร้อมความคิดอัตโนมัติ แบกทั้งเรื่องงาน คนในบ้าน เรื่องเงิน เรื่องความกลัว ใจจึงอ่อนแรงตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นวัน ลองถามตัวเอง วันนี้เราแบกอะไรโดยไม่รู้ตัวบ้าง พุทธพจน์ สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น แม้เรายังปล่อยไม่ได้ทั้งหมด แต่แค่รู้ทันว่ากำลังแบกอยู่ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการวาง เหมือนคนแบกหินไว้ในกระเป๋า พอรู้ตัวว่าไม่จำเป็น ก็วางได้ ฝึกวางใจ หายใจเข้าออกช้าๆ สามครั้ง บอกกับตัวเองว่า ตอนนี้ ฉันขอวางสิ่งที่ไม่จำเป็นไว้ก่อน
วันนี้ผมมีนิทานธรรมะเรื่องสั้นๆ เรื่องหนึ่ง จะมาเล่าให้ทุกท่านฟัง เพื่อเป็นข้อคิดในการใช้ชีวิตประจำวัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับฟังได้เลยครับ นิทานธรรมะ เงาของความทุกข์ ณ หมู่บ้านเล็กๆ อันสงบสุข กลางหุบเขาเขียวขจี มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อทาน ทานเป็นคนขยันขันแข็ง จิตใจดีงาม แต่สิ่งหนึ่งที่ติดตัวเขามาตลอด คือความกังวล เขามักจะแบกรับทุกสิ่งอย่างไว้บนบ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน หรือแม้แต่เรื่องที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น ทานใช้ชีวิตอยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้ว และอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จนลืมไปว่าปัจจุบันคือสิ่งที่มีค่าที่สุด วันหนึ่ง มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง เดินทางผ่านมายังหมู่บ้านของทาน ชาวบ้านต่างพากันเลื่อมใสในความสงบและเมตตาของท่าน ทานเองก็เช่นกัน เขาตัดสินใจเข้ากราบเรียนถามพระธุดงค์ถึงหนทางในการดับทุกข์ที่เขารู้สึกอยู่ตลอดเวลา ท่านพระอาจารย์ขอรับ ทานกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงอันเศร้าหมอง ข้าพเจ้ามิอาจหาความสงบในใจได้เลย ความทุกข์ระทมถาโถมเข้าใส่ข้าพเจ้าอยู่เสมอ ไม่ว่าจะพยายามหลีกหนีอย่างไรก็ไม่พ้น พระธุดงค์ยิ้มอย่างอ่อนโยน ท่านมองไปยังก้อนหินขนาดใหญ่ที่อยู่กลางลานวัด แล้วกล่าวกับทานว่า ดูก่อนทาน ลองยกก้อนหินนั้นขึ้นมาบนบ่าเจ้าดูสิ ทานไม่รอช้า เขาก้มลงออกแรงยกก้อนหินขนาดพอเหมาะนั้นขึ้นวางบนบ่า มันหนักอึ้งพอสมควร แต่เขาก็ยังคงยืนอยู่ได้ ดีมาก พระธุดงค์กล่าว บัดนี้จงเดินตามอาตมามา พระธุดงค์เริ่มเดินช้าๆ ไปตามทางเดินในวัด โดยมีทานเดินตามไปติดๆ พร้อมกับแบกก้อนหินนั้นไว้บนบ่า พวกเขาเดินผ่านศาลา ผ่านลานกว้าง ผ่านต้นไม้ใหญ่ จนกระทั่งมาถึงลำธารเล็กๆ ขณะที่เดินไปเรื่อยๆ แสงแดดเริ่มแรงขึ้น เหงื่อของทานเริ่มซึม ก้อนหินบนบ่าของเขาก็ดูเหมือนจะหนักขึ้นเรื่อยๆ จนเขาเริ่มหายใจติดขัด ท่านพระอาจารย์ขอรับ ทานเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยหอบ ก้อนหินนี้หนักเหลือเกิน ข้าพเจ้าแทบจะแบกต่อไปไม่ไหวแล้ว พระธุดงค์หยุดเดิน หันมามองทานด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยเมตตา ท่านกล่าวว่า ทานเอ๋ย เจ้าลองวางก้อนหินนั้นลงดูสิ
ธารไม่รอช้า เขาวางก้อนหินลงบนพื้นทันทีที่ได้ยินคำสั่งนั้น เขายืนหอบหายใจอย่างโล่งอก รู้สึกราวกับว่าภาระอันหนักอึ้งได้หลุดพ้นไปจากบ่า เป็นอย่างไรบ้างเมื่อเจ้าได้วางก้อนหินนั้นลง พระธุดงค์ถาม เบาสบายเหลือเกินขอรับ ธารตอบด้วยน้ำเสียงที่สดชื่นขึ้น ราวกับว่าได้ปลดปล่อยจากพันธนาการใดๆ เลยขอรับ พระธุดงค์พยักหน้า ดูกรธาร ก้อนหินก้อนนี้เปรียบเสมือนความทุกข์ ความกังวล ความกลัว และอดีตที่ผ่านไปแล้ว อนาคตที่ยังมาไม่ถึง ที่เจ้าแบกรับไว้ในใจ เมื่อเจ้าแบกมันไว้ตั้งแต่เริ่มแรก มันอาจจะดูไม่หนักมากนัก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ยิ่งเจ้ายึดมั่นถือมั่นกับมันมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งหนักขึ้น หนักขึ้น จนกระทั่งทำให้เจ้าเหน็ดเหนื่อย ท้อแท้ และไม่อาจก้าวเดินต่อไปได้ แต่เมื่อเจ้าตัดสินใจวางมันลง ปล่อยวางมันไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอดีตที่ไม่อาจแก้ไขได้ หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง เจ้าก็จะรู้สึกเบาสบาย พลังงานที่เคยใช้ไปกับการแบกรับความทุกข์เหล่านั้น ก็จะกลับคืนมา ทำให้เจ้ามีเรี่ยวแรงที่จะก้าวเดินต่อไปในปัจจุบันได้อย่างสงบและมีความสุข ธารเงียบไปครู่หนึ่ง เขาน้อมรับคำสอนนั้นไว้ในใจอย่างลึกซึ้ง ดังนั้น ธารเอ๋ย การปล่อยวางมิได้หมายถึงการไม่ใส่ใจ หรือการละเลยปัญหา แต่มันคือการเข้าใจว่า บางสิ่งบางอย่างอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา และการที่เรายึดติดกับมันนั้น มีแต่จะเพิ่มความทุกข์ให้กับตนเอง จงเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความกังวลที่ไม่จำเป็น ปล่อยวางอดีตที่ผ่านไปแล้ว และอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างมีสติ เมื่อเจ้าทำได้ดังนี้ ใจของเจ้าก็จะสงบสุข และความทุกข์ก็จะเลือนหายไป ราวกับเงาที่จางหายเมื่อแสงอาทิตย์ส่องถึง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ธารเริ่มฝึกฝนการปล่อยวาง เขายังคงทำงานหนักและดูแลผู้คนรอบข้าง แต่เขาไม่แบกรับความกังวลที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป เขายอมรับว่าบางสิ่งบางอย่างเกินกว่าที่เขาจะควบคุมได้ และเลือกที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดในปัจจุบันเท่านั้น ชีวิตของธารเปลี่ยนไป เขากลายเป็นคนที่มีรอยยิ้มอยู่เสมอ ดวงตาของเขาสะท้อนความสงบสุขที่แท้จริง ชาวบ้านต่างประหลาดใจในการเปลี่ยนแปลงของเขา และต่างก็เรียนรู้จากธารว่า การปล่อยวางคือกุญแจสำคัญสู่ความสุขที่ยั่งยืน ตอนที่ 2 อดีตหนัก เพราะเราไม่ยอมวาง หลายคนไม่ทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ แต่ทุกข์กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว วนคิดถึงคำพูด คำด่า ความผิดพลาด หรือเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ อดีตไม่ทำร้ายเรา แต่ความยึดในอดีตต่างหากที่ทำให้เราเจ็บซ้ำ นิทานธรรมะ ชายผู้แบกกระสอบเกลือ กาลครั้งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งเดินทางไกล โดยแบกกระสอบเกลือหนักมากไว้บนหลัง เขาเหนื่อยและบ่นว่า ทำไมชีวิตฉันหนักเช่นนี้ ทำไมฉันถึงต้องลำบากตลอดเวลา ระหว่างทาง เขาเจอบ่อน้ำเล็กๆ แต่ไม่กล้าวางกระสอบลง เพราะกลัวว่าจะไม่มีแรงยกขึ้นมาอีก จึงเดินลุยน้ำ ทั้งที่ยังแบกเกลือไว้บนหลัง ผลก็คือ เกลือในกระสอบโดนน้ำ ละลาย และหนักยิ่งกว่าเดิม จนเขาทรุดลงกับพื้น มีชายชราคนหนึ่งเห็นเหตุการณ์ จึงพูดว่า บางที ถ้าเจ้าแค่กล้าวาง แล้วหยิบขึ้นมาใหม่ ชีวิตก็จะเบาขึ้นกว่านี้นะ ชายหนุ่มได้ยินดังนั้น จึงลองวางกระสอบลง เมื่อหยิบขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เขาพบว่ามันเบากว่าที่เคย และเขาก็ยิ้มออกมา แง่คิด หลายครั้งที่เราหนัก ไม่ใช่เพราะปัญหาใหญ่ แต่เพราะเราไม่ยอมวาง และยิ่งกลัวที่จะวาง ก็ยิ่งทุกข์
ตอนที่ 3 ปัจจุบันเบาได้ถ้าใจไม่ยึด ปัจจุบันมีเพียงลมหายใจนี้ แต่ใจเรามักล่วงหน้าไปกังวล หรือถอยหลังไปเสียใจ
การฝึกอยู่กับปัจจุบัน คือการฝึกวาง ฝึกสติแบบง่าย รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก สัมผัสเท้าที่วางอยู่ รู้มือที่ประสานกัน เมื่อใจจดจ่อกับปัจจุบันจริงๆ ความทุกข์จะเบา เหมือนเดินเข้าป่า แล้ววางเป้ไว้ข้างทางชั่วคราว ใจจะเบาทันที ตอนที่ 4 อนาคตยังไม่มา อย่ารีบทุกข์ เรากังวลเรื่องที่ยังไม่เกิด เพราะความเคยชินของสมอง แต่ความจริงคือ 80% ของสิ่งที่กลัวไม่เคยเกิดขึ้นจริง พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ว่า ความกลัวเกิดจากอวิชชา ลองถามตัวเองดูว่า เราควบคุมพรุ่งนี้ได้ไหม ถ้าควบคุมไม่ได้ ทำไมต้องรีบทุกข์ ฝึกปล่อยกังวล หายใจเข้าช้าๆ นึกถึงแสงอาทิตย์ยามเช้า หายใจออก ปล่อยความกลัวไปกับลม ตอนที่ 5 วิธีฝึกใจให้เบาทุกวัน 5 วิธีฝึกปล่อยวาง หายใจรู้ตัว หายใจลึกๆ ก่อนพูดคิด รู้ทันอารมณ์ สังเกตว่าตัวเองกำลังเครียด โกรธ หรือเศร้า เปลี่ยนมุมมอง มองเรื่องเดิมจากมุมใหม่ เช่น เขาอาจไม่ได้ตั้งใจ ทำดีแล้ววาง ทำเต็มที่แล้วไม่ยึดผลลัพธ์ ฟังธรรมะสม่ำเสมอ ธรรมะคือเครื่องเตือนใจ ไม่ให้หลง การฝึกใจไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องทำทุกวัน เหมือนต้นไม้ รดน้ำบ้าง จึงเติบโตอย่างมั่นคง ตอนที่ 5 วิธีฝึกใจให้เบาทุกวัน 5 วิธีฝึกปล่อยวาง 1. หายใจรู้ตัว หายใจลึกๆ ก่อนพูดหรือคิด 2. รู้ทันอารมณ์ สังเกตว่าตัวเองกำลังเครียด โกรธ หรือเศร้า 3. เปลี่ยนมุมมอง มองเรื่องเดิมจากมุมใหม่ เช่น เขาอาจไม่ได้ตั้งใจ 4. ทำดีแล้ววาง ทำเต็มที่แล้วไม่ยึดผลลัพธ์ 5. ฟังธรรมะสม่ำเสมอ ธรรมะคือเครื่องเตือนใจไม่ให้หลง การฝึกใจไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องทำทุกวัน เหมือนต้นไม้ รดน้ำบ้าง จึงเติบโตอย่างมั่นคง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสุขใจด้วยธรรม เช้านี้เรามาเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยหัวใจที่ว่างเบา ปลอดโปร่ง ในหัวข้อ เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยใจที่ไม่แบกอะไรไว้ ขอทุกท่านวางความกังวลลงไว้ชั่วคราว แล้วใช้เวลาในช่วงเช้านี้ ฟังเสียงของธรรมะที่ค่อยๆ พาใจของเรากลับมาสงบอีกครั้ง
ใจที่หนักเพราะเราชอบแบก หลายคนตื่นเช้ามาพร้อมกับความคิด ยังไม่ทันลืมตาเต็มที่ ก็เริ่มคิดถึงงาน คิดถึงปัญหา คิดถึงคำพูดเมื่อวาน คิดถึงสิ่งที่กลัวว่าจะเกิดขึ้นในวันนี้ นั่นแหละครับ เราแบกตั้งแต่ยังไม่ได้ลุกจากที่นอน ใจที่หนักไม่ใช่เพราะสิ่งรอบตัว แต่เพราะเรายึดเรื่องต่างๆ เอาไว้ไม่ปล่อย เหมือนคนหิ้วกระเป๋าหนักๆ เดินไปเรื่อยๆ ทั้งที่มีที่วาง แต่ไม่วาง ใจเราก็เหมือนกัน ถ้าเรารู้จักปล่อยในใจ จะพบว่าชีวิตเบาขึ้นโดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย
ธรรมะสอนให้วางใจ ไม่ใช่ปล่อยปัญหา ธรรมะไม่ใช่การปฏิเสธชีวิต แต่คือการวางใจอย่างมีปัญญา เราอาจยังต้องทำงาน เจอคน เจอเรื่อง แต่เราวางใจเราได้ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เคยสอนไว้ว่า เมื่อเราวางไม่ได้ เราก็ต้องแบก แต่ถ้าเราวางใจได้ ปัญหาเดิมก็เบาลงโดยไม่ต้องแก้ ฉะนั้น เช้านี้เราเริ่มต้นด้วยใจที่รู้ว่า อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง ปัจจุบันคือของขวัญที่ดีที่สุด แล้วเราก็เลือกใช้เวลานี้ด้วยใจที่มีสติ
การฝึกใจให้ปล่อย เริ่มต้นเช้านี้เลย หายใจลึกๆ สักสามครั้ง รู้สึกถึงร่างกาย รู้สึกถึงลมหายใจ บอกกับตัวเองว่า เช้านี้เราไม่แบกอะไรไว้ ไม่แบกความผิดของเมื่อวาน ไม่แบกความกังวลของวันนี้ ไม่แบกคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกแย่ ปล่อยลงไปทีละอย่าง เหมือนวางของหนักออกจากใจ เราไม่ได้หนีปัญหา แต่เราแค่พัก พักใจให้ว่าง ให้เห็นชัดว่า ใจที่เบาคือทรัพย์ที่มีค่าที่สุดในชีวิต
ธรรมะคือแสงสว่างของเช้า ในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ เสียงรบกวน และการแข่งขัน การมีเวลาเช้าๆ แบบนี้ มาฟังธรรมะ เหมือนเรากำลังเปิดไฟในห้องมืด แสงของธรรมะจะค่อยๆ ล้างความหม่นในใจออกไป พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม คนที่ฟังธรรมสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่ได้ความรู้ แต่ได้ความสงบ เช้านี้เรากำลังให้ของขวัญที่ดีที่สุดกับตัวเอง นั่นคือการไม่ลืมธรรมะในยามที่ชีวิตยังดำเนินอยู่
อยู่กับปัจจุบันคือการไม่แบก เวลาเราอยู่กับปัจจุบันจริงๆ เราจะไม่ทุกข์ เพราะทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากใจวิ่งไปในอดีต หรือใจล่วงหน้าไปในอนาคต เรามาฝึกอยู่กับตอนนี้ ตอนที่กำลังฟังเสียงธรรมะ ตอนที่ลมหายใจยังเข้าออกอยู่ ตอนที่ดวงอาทิตย์เพิ่งจะขึ้น แค่นี้เราก็พบความสงบที่ไม่ต้องไปค้นหาที่ไหนเลย พุทธวจนะหนึ่งกล่าวไว้ว่า สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี และความสงบนั้นไม่ได้มาจากการหลีกหนีโลก แต่มาจากการรู้เท่าทันใจตนเอง
ฝึกทุกวัน ใจจะเบาแบบไม่ต้องพยายาม เหมือนการออกกำลังกายที่ต้องทำซ้ำๆ ใจเราก็ต้องฝึกซ้ำ ฟังธรรมะทุกเช้า สวดมนต์นิดหน่อย นั่งเงียบๆ สัก 5 นาที จะทำให้ใจเราคุ้นชินกับความเบา วันหนึ่งข้างหน้า เมื่อเจอเรื่องหนัก เราจะวางได้เร็ว ไม่ใช่เพราะเราหนีปัญหาเก่ง แต่เพราะเราเข้าใจว่า ทุกอย่างมันเกิดแล้วก็ดับ เหมือนเช้าที่มืด ก็ย่อมผ่านไปเมื่อแสงสว่างมา จงเชื่อมั่นว่า ใจเราก็เป็นแสงได้เช่นกัน ถ้าเราไม่เติมความมืดด้วยการคิดฟุ้งซ่านอีกต่อไป
ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้เวลาร่วมเดินทางภายในกับเสียงธรรมะเช้านี้ หวังว่าหัวใจของคุณจะว่างขึ้น เบาขึ้น และพร้อมเผชิญวันใหม่อย่างมั่นคง ฝากกดติดตามช่องสุขใจด้วยธรรม หากคุณอยากฟังธรรมะดีๆ แบบนี้ทุกวัน สุดท้ายนี้ เช้านี้ คุณได้ปล่อยวางแล้วหรือยัง ถ้ายัง ขอให้ค่อยๆ วางทีละน้อย เพราะทุกการปล่อยคือการเริ่มต้นใหม่เสมอ